สวัสดียามเช้าครับผมทนายเดชานะครับผมติดตามข่าวทางทีวีทุกช่อง มีเจ้าหน้าที่ด้านวิศวกรรม ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า นะ แผ่นปูนถล่มที่ถนนพระราม 2เป็นเหตุสุดวิสัยเพราะเป็นการเสื่อมสภาพของเหล็กเส้น ผมฟังแล้วก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน นะมันกลายเป็นเรื่องสุดวิสัย ไม่ต้องมีใครรับผิดชอบไม่ต้องมีใครแก้ไขปรับปรุง พี่น้องประชาชนออกจากบ้านก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ เราไม่รู้ว่าจะมีแผ่นปูนจะมีหลังคา นะครับหรืออะไรต่างๆหล่นลงมาทับตัวเรารถเรา ก็ตัวใครตัวมันนะครับอยู่ประเทศไทยมันก็ต้อง อยู่ในความเสี่ยงแบบนี้ นะ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับแผ่นปูนร่วงมาแต่บอกเป็นเหตุสุดวิสัยก็เท่ากับว่าไม่มีใครต้องรับผิดชอบ เราจะอยู่กันแบบนี้แหละครับประเทศไทย นะครับ อยากจะให้หน่วยงานราชการให้ความสำคัญกับชีวิตคน นะครับมากกว่าอย่างอื่นนะครับนะ ฝากไว้แค่นี้ครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยจุกรูจุกรูจากทีมงานทนายคลายทุกข์